โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องฉดนนะครับ วันนี้เรากำลังจะไปเดินที่ถนนลื่นลมโต้รุ่งขอนแก่น เราจะรอดไหมข้ามถนนรอดไหมเฮ้ย ไปได้ไหมไปแล้วตามเข้าไปนะครับโอ้ย อันนี้ไม้หนึ่งครับ นี่ได้นี่แล้ว หมกกินไก่อ่ะ ปะ ไม่ไหวไม่สู้หาน้ำเดี๋ยว เอาน้ำส้มแฟนต้าใส่น้ำแข็งมันกินไม่ไหวอ่ะมันมีกลิ่นสาบแล้วก็มันเหมือนแบบมันมีปีกอ่ะ <laughs> มันเหมือนมีปีกอยู่ข้างในไปเดี๋ยวเราไปเดินดูต่อฝั่งนู้นน้องเบลทำอะไร ร้านนี้คนเยอะ มีไส้อะไรบ้างครับครีม ไส้หวานนะครับ6 ชิ้น เนี่ยเรารอขนมเบื้อง ขอบคุณครับนะครับนานนานแต่ว่าคนต่อคิวเยอะมาก
กินร้อนๆมันอร่อยนะแต่มันไม่ได้ร้อนแบบพองอ่ะ
เหมือนกินไอติมเลย แป้งกรอบนะ
เหมือนอะไรนะ
เหมือนไอติมกะทิ
เหมือนไอติมกะทิ
เหมือนไอติมกะทิตอนนี้มันละลายอ่ะ
เหมือน
โตเกียวโตเกียวหลงคอง ไม่ค่อยหวานกำลังดี
ของต่างจังหวัดเขาทำอร่อย
ไปดีกว่าปะหาอะไรกินต่อ เพื่อสุขภาพซะงั้นมาสาย healthy อ่ะ
วันนี้เป็นวันที่3ที่หนูตะบะแตกกินหลัง6 โมงเย็นและเป็นวันที่หนูน้ำหนักเพิ่ม
ไม่อ้วนหรอก
ก็พูดคำนี้แหละ7 โล
<laughs> ชอบมากเวลากิน ขนมจีนแบบเนี้ยผักมันเยอะดิ มันข้นมากเลย
ข้นมากอะ
แล้วชามใหญ่มากเนื้อกินแกงป่าชามเบ้อเร่อเลย มาดูหน้าดิ เหงื่อ <laughs> อันนี้ก็เป็นถนนคนเดินนะครับหรือตลาดโต้รุ่งนะครับของเมืองขอนแก่นเอาไว้เราจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนนะครับก็อย่าลืมติดตามในช่องฉดนนะครับซึ่งร้านที่เนี่ยปิดถึงตีหนึ่งนะครับอยู่ถึงยาวๆเลยถึงตีหนึ่งถ้าใครเนี่ยไม่รู้ว่าจะกินอะไรที่ไหนก็มาตลาดโต้รุ่งที่นี่ได้เลยบ๊ายบายบ๊ายบาย